สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พบกับช่อง Kamollak Farm อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาไปดูหมูออกลูกกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลย นี่ค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้คือมันเจ็บท้องอยู่แต่มันใกล้ออกแล้วนะคะ ทุกคนแม่นี้ นมมันคัดมากเลยทุกคน ถ้านมคัดนะทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะตั้งเต้าแบบอย่างนี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าอาการนมคัดนะคะ ถ้านมยังไม่คัดนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าเหี่ยวแบบเหี่ยวไปเลย มันจะยังไม่ได้เป็นอย่างนี้ อันนี้มันจะตึงแล้ว อันนี้นะคะ นี่อันนี้นะคะ ก็จะใกล้ออก นี่ไง มันจะมาแล้วมันมาแล้ว เออ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ทุกคนมันออกมาแล้วมันตายแล้ว แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราช่วยก่อน แล้วตัวนี้เราช่วยน้องไว้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องเหมือนกับว่าจะตายตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่น่าสงสารมากเลยอะตายไปแล้วนะคะ2ตัวเนี่ยทุกคนดูดิ เราช่วยไว้ไม่ทันนะทุกคน อันเนี้ยตัวเนี้ยคือของแม่หนูที่ตาย ตัวนี้ของแม่นี้ที่ตายทุกคน อันนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นนะมันคือรกนะคะทุกคนค่ะ คือมันออกหมดแล้วนะคะ คือ มันจะมีรกออกมาเห็นไหมทุกคนเนี่ย ตรงนี้ก็คือรกนะคะ ก็คือหมดแล้ว ถ้าหมดแล้วนะคะรกมันก็จะออกมาค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่อันนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกหมูที่เพิ่งเกิดใหม่ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ จะให้มันไปกินหน่อย แต่ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมหมูมันต้องตัดหางแล้วก็ตัดหู เพราะว่าที่ตัดนะคะ เพื่อว่าตอนโตอ่ะเราจะได้แยกออกนะคะ ว่าถ้าตัดหูแบบว่าข้างล่างอันเดียวก็คือหมูขุนหรือว่าหมูเนื้อนะคะ ถ้าตัดข้างบน2อันแสดงว่าคอกนั้นนะก็จะเป็นคอกแม่พันธุ์นะคะ ก็คือก็จะเป็นแบบแม่พันธุ์อย่างนี้เลยเห็นไหมตัดแบบ2อันอย่างนั้นอะข้างบนหูอะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดหางนะคะ เพื่อไม่ให้ยาวเกินนะคะ เพราะว่าตอนโตเดี๋ยวว่าแบบเหมือนกับว่าฉี่หรือว่าเอือจะได้ไม่กระเด็นแบบเข้าหาคนเลี้ยงนะคะ อันนี้เลยก็จะเป็นแบบนี้ พอโตมาหางก็จะประมาณนี้ ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกมัน แล้วก็ฉีดยาธาตุลงธาตุเหล็กนะคะ เพื่อให้วิตามินแก่ลูกหมูค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ตอนต่อไปหรือว่า EP หน้าต่อไปนะคะ จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดู EP หน้ากันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง EP นี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ